มีโอกาสดังในอนาคตและก็จะหายากมากๆซึ่งตอนนี้นะครับ72ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะหาลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วนะครับงวดของวันที่1กันยายนนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอคนละ1แชร์พอนะครับส่วนใครที่มาใหม่นะครับก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับขออนุญาตเรียนแบบนี้ว่านะฮะ กดแชร์ก่อน1แชร์แล้วค่อยคอมเมนต์ นะครับ กดแชร์ก่อน1แชร์แล้วค่อยคอมเมนต์นะครับไม่งั้นระบบมันจะไม่ดูดนะครับไม่งั้นระบบมันจะไม่ดูดคอมเมนต์ของท่านขึ้นมานะครับให้ทุกท่านกดแชร์ก่อนโอเคเนาะนะครับ46642992ค่ะนะครับ7464ค่ะนะครับแสดงว่ามีคนชอบ64เหมือนกันนะครับหนีเลขอั้น73ค่ะนะครับ เล่น462 962จัดแล้วค่ะนะครับมีคนชอบด้วยนะ972 472ดังมากนะครับเลข72นี้ดังมากผม ไปดูที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับที่ ผมจะให้ท่านนะอันนี้เป็นตัวอัดเลยนะครับเป็นตัวอัดที่ใช้คำว่า ถ้าใครไม่มีงบนะครับถ้าใครไม่มีงบนะครับให้ดูที่2ตัวนี้พอผมเน้นให้2หางพอนะครับ นะผมเน้นให้2หางพอใครไม่มีงบเอาแค่2ตัวนี้พอ นะครับเอาแบบเน้นๆกันไปเลยส่วนใครรูดวิ่งงวดนี้ผมให้เน้นที่7นะครับ นะโอเคนะครับตัวเน้นนะครับตัวแรก74นะ นี่ผมว่าถ้า72ดังนะอาจจะมา74ก็ได้นะครับอาจจะเฉียดๆนะครับเฉียดๆมาโดน74ก็มีนะครับนะเฉียดๆมาโดน74อาจจะมีเหมือนกันนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มยังไงคะประชาสัมพันธ์นะครับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับมันจะมีลิงก์แบบนี้ใครที่มาใหม่นะ 1,200 คนนะครับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับโอ้ผมชอบมากเลยนะเอาจริงๆนะครับทุกวันนี้นะครับ แทบจะไม่มีตัวไหนให้จับแล้วนะครับลอตเตอรี่ก็ไม่ทันเขาเลย นะครับไม่ทันเขาเลยนะผมบอกได้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับผมชอบ7มากนะครับยังไงงวดนี้ผมเทให้7ทั้งหมดเลย 1,300 คนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับใครที่มีเลขตัวไหนชอบนะเอามาจับใส่กับ7ดูนะครับนะผมชอบมากแล้วมันเด่นมากนะครับจาก5สูตรที่ผมคำนวณมาได้นะครับ5สูตรที่ผมคำนวณมาได้นะครับมันเด่น7ตัวเดียวเลยเน้นๆเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ74 76ลองหาไว้ดู นะครับลองหาไว้ดูเลยเพราะว่า มันจะเป็นตัวที่ <coughs> ผมใช้คำว่าอะไรดีนะครับแชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์73ค่ะวันนี้เสียงเพี้ยนๆไหมอาจารย์นะครับจุดธูปวันไหนคะนะครับเดี๋ยวผมจะจุดให้นะสำหรับเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมจะจุดให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจุดให้แน่นอนนะครับเลขธูปมีคนขอมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมว่างก่อนนะเดี๋ยวผมจะจุดให้ทันทีเลยเดี๋ยวเลขกลัวเลขมันอั้นนะครับตัวต่อมานะครับเป็นตัวรองนะครับผมให้เน้นที่นะครับ แต่72ผมไม่ให้นะครับ72เนี่ยผมไม่ให้เพราะทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ46นะครับตัวรองนะครับ46แล้วก็นะครับ62นะครับ นี่เลยนะครับ42เนี่ยมันออกไปแล้วนะแต่ไม่แน่นะครับเลขทุกตัวมีโอกาสออกหมดผมบอกได้เลย ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับถึงแม้ว่าที่แล้วมันจะออกอะไรนะครับแต่นะครับทุกครั้งที่มีการหมุนใหม่นะครับทุกตัวจะต้องเอามาหมุนทั้งหมดนะครับเลขเขาที่เขาออกไปแล้วมันก็ไม่เกี่ยวนะไม่แน่มันอาจจะออกกลับมาออกอีกก็ได้ นะครับ ใครที่เข้ากลุ่มกันผมยังไม่ฝันนะครับถ้าผมฝันเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดบอกอะไรกันนะฮะถ้าฝันนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ42นะครับ ผมให้เป็น24แล้วกันเผื่อมันมาอีกนะยังมีหลายอาจารย์หลายสำนักนะครับที่ก็ยังให้42เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเลขค่อนข้างดังเหมือนกันนะครับสำหรับ42 24นะครับเอาตามนี้เนาะนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับเลขชุด3ตัว นะครับ3ตัวผมให้แค่2หางพอเดี๋ยวผมขออนุญาตวงกลมเน้นๆก่อนนะครับว่าเน้น74แล้วก็เน้น76นะครับนะแต่ถ้าตัวรองใครอยากใครมีงบอยากลองไว้นะครับผมให้เน้นที่62นะครับ ตัวนี้ผมตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะ62เนี่ยนะครับ นะ62เนี่ยผมตามมาตั้งแต่งวดที่แล้ว นะครับงวดนี้อาจจะมีมาให้เห็นอีกสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยลองกดดูนะดูคนตาม6776มาเป็นปีแล้วค่ะงวดนี้แหละนะครับ76แน่นอนนะครับงวดนี้แหละนะครับ76แน่นอนนะครับผมไปฝัน584งวดที่แล้วมันออก583นะ มันจะออก84อีกไหมมันจะออก584อีกไหมนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเผื่อใครอยากไปติดไว้ก็ติดไว้ได้นะครับถ้าสมมติว่างวดที่แล้วมันออก583งวดนี้บอกอีก584อีกนะครับผมว่าโอ้โห คนน่าจะแบบ พลาดกันไปเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันมากๆและมันเป็นเลขตัวเดิมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวให้ทุกท่านลองพิจารณาดูเอานะครับเผื่อชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูเอานะครับผมให้ได้แค่แนวทางนะครับตัวแรกนะครับ274ดังสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะนะครับมันอาจจะดีนะครับแล้วก็ นี่นะครับ276นะครับผมให้2ตัวพอนะสำหรับเลข อะไรอ่ะเลข3ตัวนะครับอันนี้เป็นชุดลอตเตอรี่นะครับเผื่อใครอยากไปหยิบจับไว้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะยังเหลือให้ไหมนะครับ นี่เลย คุณเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับใครอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทองตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับคนเข้ากลุ่มมาเยอะมากใคร ใครยังไม่เข้ากลุ่มให้รีบเข้าเลยนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับตอนนี้เหลือที่ว่างอีก50คนสุดท้ายนะครับ นะ50คนสุดท้ายนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ50คนสุดท้ายนะฮะ ตามนี้นะครับ50คนสุดท้ายใครยังไม่เข้าให้รีบเข้าเลยตอนนี้นะครับใครอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับผมแจกทองให้ทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ผมจะแจกทองตอนนี้เลยแคปหรือยังนะฮะ ใครแคปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกทองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกทองแล้วนะฮะ โอเคนะครับแจกหมดแล้วเนาะเงินล้านพิมพ์กันหมดแล้วอ่ะต่อไปจะเป็นช่วงแจกทองนะครับ